สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ปลอดภัยไร้รีฟัน รับประกันไม่โดนแบนนะ ต้องร้านนี้เลยครับ ร้าน ดับเบิลยู พี Shop ช็อปของคนรักเกมนะครับ ส่วนใครที่สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook ดับเบิลยู พี Shop บริการรับเติมเกมนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท ดับเบิลยู พี ครับ แอดมินบริการเป็นกันเอง ปลอดภัยไร้กังวล ฝากร้าน ดับเบิลยู พี Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ NODRIGUEZ นะ ก็นี้จะมารีวิวคาริมเบนเซม่านะ Star Pass นะ ใครเปิด pass ก็น่าจะได้ทุกคนนะครับ แต่ pass รอบนี้จะเป็นตัวที่ขายไม่ได้นะ ขายไม่ได้ครับ เปิดมาก็ไม่ต้องไม่ต้องไปยัด pass นะ เปิดเฉยๆก็เก็บเวลไปเรื่อยๆแล้วก็ได้มา ก็เป็นตัวที่น่าเล่นตัวนึง แต่ก็ไม่ถึงกับแบกไม่ถึงกับโหดสุดอะไรเลย เป็น boost หน้าต่ำด้วย ไม่ได้บวก speed ต้น speed ต้นค่อนข้างช้านะ แต่วิ่งก็ถ้าวิ่งไปปลายก็พอได้วิ่งหน่อย ยิงคม ยิงแรง การคุมตำแหน่งก็ก็ดูดีหน่อยแต่ว่าความว่องไวก็มี แข็งแกร่ง ร่างนี้มันจะดื้อๆหน่อย มีลูกแข็งลูกดื้อมุดๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะ ว่าโดนเบียดก็ก็ปิวได้เหมือนกัน เพราะจังหวะจังหวะ speed sprint มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ย แต่ที่ปัญหาเลยคือ work rate นี่แหละ การวิ่งมันรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูในสนามแล้วกันว่าว่ามันวิ่งเป็นยังไงเนี่ย ส่วนร่างแฝงก็ประมาณนี้แหละ work rate ให้มาห่วยกว่ากว่าตัว ที โอ ที เอส ธรรมดาอีกอ่ะ เดี๋ยวไปลองดูใน rank แล้วกันครับ สักเกมสองเกมแล้วกัน ไปครับ
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
อ่ะมาครับ มาดูในแรงนะว่าคา ริมเบนเซม่า
Perfect playing conditions.
เป็นไง บ้าง
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
ก็ เล่นคู่กับอาร์ ไน แล้วแล้ว กัน โอ้เจอกับฮาแลนด์นะ
And we're fully convinced this game will live up to its billing. It's Sparta Prague
ไปครับเบนเซม่า
taking on Real Madrid.
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
เบนเซม่า ไปเลย วี ล่า ค่อยๆขึ้น ไปตามสไตล์ ต้องรีบครับ
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
เสีย บอลไปแล้ว ช่วงนี้ก็ มือ มือตกไงไม่รู้ช่วงนี้
And he's through here.
สวยฮาแลนด์มาแล้วเฟกมาฮาแลนด์ฮาแลนด์หาเพื่อนครับฮาแลนด์ ฮาแลนด์ฮาแลนด์ล้มไปครับไม่ได้ครับสวย
And support available.
สวนกลับลูกนี้มาที่คาริมเบนเซม่าเฟกหนึ่งไปแล้วเนี่ยลูกไถจะล้มไม่ล้ม
Karim Benzema. Karim Benzema, he's in here.
ครับจะล้มไม่ล้มไม่ล้มครับนี่ครับเบนเซ ม่าลูกไถ
Expert piece of finishing from Benzema.
ลูกมุด ไม่ค่อยแข็งแต่ว่าไปได้เรื่อยๆครับดูปุ๊บ ปุ๊บล้มล้มไม่ล้มไม่
Well, here we can see just how good this goal is.
ล้มไม่ล้ม
It has everything: skill,
ได้เฉยเลย ครับ
pace and power.
เหมือนจะ ล้มก็ไม่
There was no stopping him there.
ล้มครับ นี่ครับเบนเซม่า
So the match has restarted, one nil here.
นะ ครับหนึ่งครับเบนเซม่า
Oh, stylish ball. Might be a chance here.
โอ้เปลี่ยนแกนมาลูก นี้โอ้โหเรียบร้อยเลยเจอลักไก่ครับ ลูกนี้โอ้โห
Oh, there it is! A back and forth sort of match.
เผลอเลอ นิดเดียวเสร็จเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เลยครับ
Now they're level again. The lead lasted merely minutes.
โย นมาลูกนี้แล้วก็ เกี่ยวไหม เกี่ยวไม่ต้องเกี่ยวเลยครับยิงตาม
Well, first of all, where's the defending?
น้ำเลยครับซ้าย
They're all over the place. But give him some credit.
แล้วฟานเพอร์ซี่กับลูนี่
That's a good finish. Great composure.
So underway again following the goal that made things level.
มา อาคิมิ เวลา เวลาออกมา โรนัลโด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 
Benzema,
เบนเซม่ามาอีกแล้วเบนเซม่ายิง
can they forge ahead?
เรียบร้อยโอ้โหสวยครับลูก
And it's in!
นี้
They're back in front!
โอ้โหแบบเดียวบอลถึง
Stunning scenes here!
เบนเซม่าปุ๊บแล้วก็ หักแต่งเข้าซ้ายแล้วก็ซัดเลยครับโอ้โห
Well, I won't get tired of watching this. It's an outstanding bit of play.
ความคมมันมีอยู่แล้วครับเบนเซ
Just look how far he runs with the ball.
ม่าเรื่องความคมเรื่องอะไร มันไม่
That's a great goal.
มันมาดู speed การวิ่งหรือสไตล์การวิ่งของแกแหละปัญหา
So the action continues. Will there be a quick response from Real?
work rate กลางๆครับ อ่ะไปกันต่อครับ
Mo Salah.
ที่โมฮัมเหม็ดซาร่าอ่ะเตโอนันเดส
Wonderful challenge and a throw-in coming up.
บอลออกเป็นลูก ทุ่มของ เรอัลมาดริดคาร์ลอสอาเบโต ทุ่มไหมครับทุ่มไหมครับตรงนี้มองหาเพื่อนแล้ว คิดอยู่นานครับอ่ะออกบอลมาทางที่ซาร่าคืนมาครอสเข้ามายังติดครับ
Salah. Carlos Alberto. Interception to snuff out the danger.
อ่ะบอลมาถึงที่โรนัลโดแปะมาให้คาริมเบนเซม่าหมุนตัวไปหนึ่งครับคาริมคาริมสับมาอีกหนึ่งคาริ มเลเชงคาริมหลุดอีกแล้วคาริมคาริมหมุนตัวคาริมช้าจังครับคาริมยิงโอ้
Now can he take them on and beat them? And Benzema!
โห
And throwing himself up the ball.
เหมือน speed จะตกนะวิ่งนานๆแล้วยิ่ง speed ยิ่งนานยิ่งตกครับ นี่แหละครับปัญหาอีกข้อหนึ่งก็ คือเบนเซม่ามันไม่ได้เร็วจุดจี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นนะ
Cleared away by Blanc.
อ่ะไปกันต่อครับมาที่รุดกุลิต
Vieira. Ruud Gullit.
ดึงมาเข้าซ้ายยังไม่มีครับคืนมาที่
Bellingham.
จูดเบลลิงแฮมเอาเสียบอลครับลูกนี้
And the challenge halts them in their tracks.
จูดห่วงบอลครับ ตำนานลิเวอร์พูลห่วงบอลครับอ่ะโดนฉกไปแล้วครับซ้ายยาวๆไป
Oh, good skill, and he's managed to beat his man.
ครับ ซ้ายยาวๆครับ เอาเอาถึงไหนครับถึงเล
Leao.
อาไหมอ่ามาที่นี่ครับมาที่
He read the situation defensively and did his job.
นี่ตัวใหญ่นะแข็งนะ เบนเซม่าแทงมาที่โรนัลดิโญ่อ้าวไม่ใช่โรนัลดิโญ่โรนัลโด
Carlos Alberto.
คาร์ลอสเบโตออกมา ทางขวานะ
Well, just one minute of time added on for stoppages here.
ครับมา ที่โมฮัมเหม็ดโมฮัมเหม็ดโมฮัมเหม็ดยังติดครับ เตโอโอ้โหแข็งจริงๆ
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
ครับเตโอ ทางบอลดีครับ ทางบ้านไม่รู้
And the whistle is sounded for half-time in this game.
ครึ่งแรกครับสองประตูต่อ หนึ่งนะครับเบนเซม่า กดไปสองเม็ดแล้ว ไปกันต่อครึ่งหลังครับ
Into the second half then, and Real doing the chasing.
เรอา ออกมาที่ครอสเบโตมาถึงโมเมซาร่าไปแล้วครับ แทงมาเลยครับ
You can sense the threat is there.
ที่ ชาบีลองโซจะไปเปิดไหมไม่มีความเร็วเท่าไหร่ก็คือมาลิงเบลยังโดนฉกของ
Haaland.
บอลมาถึงที่เบนเซม่า fake ไปหนึ่งครับยังไม่พ้นครับเบนเซม่าเบนเซม่าเลนเชง คืนมาที่เพื่อนก่อนครับเบนเซม่าไม่เร็วอ่ะ
Pele.
เสียบอลครับเปเล่
And a fine tackle.
ตรงนี้ออกขวามาเลยครับที่รุดกริดรุดกริดคือมันยังติดครับมามันนี่ขึ้นมาสูงมากครับ
They've lost it.
เล่นหนึ่งสองครับเบนเซม่าเลนเชงมาแล้วเบนเซม่าหลุดแล้วเบนเซ
And Benzema at the hub of this attack.
ม่ายกลูกนี้ ก็ ให้โรนัลนิน
Let's see, can he do it?
โรนัลโดให้โรนัลดินโญ่
And it's gone in.
เรียบร้อยโอ้โห
Just what the doctor ordered.
นี่นะเบนเซม่าข้อดีก็คือจ่ายบอลได้ครับ
Things looking very bright for them now with this buffer.
เล่นหน้า คู่ก็แจ่มครับนี่ครับนี่ เป็นกองหน้ากึ่ง playmaker นะ
Well, here's the replay, and just look at that power.
อารมณ์หน้าต่ำอะแหละ
That's almost unstoppable.
That's a great strike.
ยิงได้จ่ายได้นะ
Well, that's a tale of four goals in this match now.
support เพื่อนได้ ไม่ต้องวิ่งเยอะ
three one it is.
อย่าไปเอาอย่าไปวิ่งเยอะ ไปกันต่อ ซ้ายมาแล้วคอนไหม ยังไม่คอนครับบัลลักมันหลักแทงมันก็ติดลูกกุลิตครับ
Michael Ballack. Top class defending.
กุลิตเปเล่มาที่เบนเซม่าไปแล้วเบนเซม่าไม่ได้อ่ายังได้ไม่ได้ครับ
Laurent Blanc. Gullit.
กุลิตคืนมา
Mo Salah.
แทงมาขวาสุดมาที่โมฮัมเหม็ด
Carlos Alberto.
เล่นกับคาร์ลอสอาเบโต
Into the final twenty minutes.
เปลี่ยน เกมมาด้านซ้ายนะครับมาถึงเลอาเลอาพ้นไหมนี่ครับ โอ้โหฮากิ
Element of risk there, but he's won the ball.
มี่ยังดัก ได้ครับหลักเลนเชงได้นะ สวนเร็วนะครับลูกนี้ โรนัลโดโรนัลโยมาจากไหนวะติด
Benzema.
โรนัลโยมาจากไหนครับ
So almost at full time, and the home side very much in command.
เบนเซ ม่ามาแล้วครับพลิกมาแล้วเบน เซม่าเฟกมา
Stuart, what did you...
หนึ่งเบนเซม่าได้ยิงไหมเบนเซม่าเฟกมาไม่ได้ยิงครับ
And it's there for Karim Benzema.
โอ้โห
Well, last gasp defending, but brilliant defending.
ลีลา ท่าทางเยอะไปหน่อยนี่นะเบนเซม่าอย่าเอาไปเลี้ยงเยอะครับจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วผมสายเลี้ยงด้วย
Ruud Gullit. Salah. Well, high marks for that pass.
เปลี่ยน เกมมาด้านซ้ายอีกแล้วมาที่ราฟาเอลเลอาคอสไหมลูกนี้คลอสเข้ามาก็เข้ามือติโบตัว
Routine, really.
ออกบอลไปครับไปกันต่อ
Jude Bellingham. Ronaldo.
โรนัลโด
Karim Benzema.
เล่นกับเบนเซม่าหัวแดงหัวกำแล้วไม่สนใจครับจะไปอย่างเดียวครับไม่ พ้นแล้วครับหมดไปแล้วครับ
And the ball's gone.
ขาเปียกขาอ่อยไปแล้วครับ
Carlos Alberto.
โอ้เตโอเก็บหมด จริงๆครับนัดนี้
And there goes the final whistle.
อ่าเรียบร้อยครับสาม ประตูต่อหนึ่งนะ
And the home fans are going to be happy about this outcome.
เบนเซม่า ก็ประมาณนี้การวงการวิ่งห น้าคู่
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it?
อันนี้หน้าคู่ นะอ่ะเดี๋ยวผม
I thought they controlled the middle of the park well.
ไปลองเล่นหน้าเดี่ยวบ้างแล้วกัน
Going forward, there was some really nice incisive play too.
ว่าจะเป็นยัง ไงนะ
It's a good result for them.
ลอง ลองหลายๆแผน แผนก็ตกไปเยอะเลยเดี๋ยวต้องไปไล่ตามคืนก่อน ไปแอบเล่นต้องไปแอบเล่นเล่นในใน stream แล้วตกอย่างเดียวเลย เปลี่ยนแผนก่อนนะ ไปทีมสามโฮดิ้งแล้วกัน ไปเกมไปเกม <coughs> หานานเท่ล่ะ อ่ะเจอละ อ่าเจอ stream อินโดนะคนนี้จำได้ stream TikTok อินโดอินโด
And good evening on what is a perfect night for football.
ไปกันต่อ ไปกันต่อ
The floodlights shining down on the players as we speak.
อ่ามารอบนี้ผม มาในแผนนี่นะสี่สามสาม holding นะ
I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก ก็ ลองจะลองให้ลองให้ ดูเฉยๆว่าเล่นยังไงเจอ สี่สาม holding เหมือน กันนะ
And no question, this ought to be a game that gets pulses racing.
ไปครับไปครับ
It's Sparta Prague
เบนเซม่า
taking on Manchester United.
เขี่ยมาที่ราฟาเอลเลอา ออกขวามาเลยครับมาฮากิ
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
มิ เวียร่า กุลิต ลงเช้ง มาก่อนทีนึงพลิกก่อนแล้วก็ไปที่จูดเบลลิงแฮมไปเลยครับ ซ้ายว่าง
Hopefully, we get a really good game here.
อยู่ แข่งมาที่คาริมเบนเซม่าแล้วก็สับไม้แล้วกดเลียดๆ
And it's there for Karim Benzema.
เอ้ยครับโอ้โหนี่ครับความคมเบนเซม่าครับ
Expert piece of finishing from Benzema.
เอาให้ได้ครับมันคมจริงครับ
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
สับจังหวะนี้ แล้วก็ยิงไปเสาสองครับโอ้
He has such good balance and pace.
โหสวยๆ
That's a top-class goal, isn't it?
อ่ะ เปิดตัวสวยแล้วเบนเซม่า
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
แอนต่อครับ โฟฟาน่าออกซ้ายมาที่เดวี่ คืนมาที่โฟฟาน่า เป็นลูก ทุ่มของ
That'll be a United throw.
แมนเชสเตอร์นะ น่าจะเป็นทีมแมนเชสเตอร์มั้งทีมเขาสควาเลียไม่รู้ออก เสียงว่าไงครับ
De Ligt. Seko Fofana.
วีซ่านะเรียกวีซ่าอะไรที่เขาเรียกกันนะ
Forlan. Well, doesn't have to do it on his own.
โฟฟาน่า วีซ่า เรียกวีซ่าป่ะ เรียกผิดเลยอายเขา
And let's give credit to the defending.
อีก อ่ะ บอลมาถึง
Alphonso Davies.
เขาเลียแล้วกันอ่ะ
Seko Fofana.
โฟฟาน่า โยนเข้ามา เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเดียโก้ฟอร์ลันครับ
And it's in! A goal for Manchester United, who find themselves now level.
ไม่กระโดดเลยครับ กองหลังผม โยนเข้ามาง่ายๆเลยครับซาลิ บาครับ
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
ตัวทองนะซาลิบาตัว
Just invited someone to attack it, and it ends up with a fairly simple finish.
ทองนะ เหนื่อยใจ กับตัวทองมากช่วงนี้
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
ครับเลเอา สายที่เตโอครับ
So back underway following the equaliser.
เตโอเข้ากลางมาจูดไปเลยไงมาที่มาอีกแล้วครับต่อไข่มาลูกนี้ ทำยังไงครับโรนัลโดยกมาที่คาริมเบนเซ่ไม่ถึงครับ
It's going forward well here. Not problematic for the keeper.
โอ้จะหม่งคืนนะเมื่อกี้โดนหม่งเลยอยากหม่งคืนครับ ยิงไปก็น่าจะได้เรื่องนะ อ่ะครับสเกเลีย มาด้านซ้ายยาวๆเลยครับมาแล้วคอร์สไหมลูกนี้ต้องคอร์สอีกแล้ว ต้องคอร์สเข้ามาอีกแล้วเรียบร้อยครับนี่ครับโดนขิงไปสองลูกเต็มๆเลยครับ
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it.
โอ้โห เจอโรดิ โก้กระโดดครับสองตัวไม่โดด
And it's a comfortable finish in the end,
สักคนเลยครับทีม ผม
which is made to look so easy.
ไม่เข้าใจครับ
It's a lovely goal.
ไม่เป็นไรยังมีเวลา
So back underway.
โดนเยอะโดนเร็วก็มี
Intriguing contest this, given the two one scoreline.
โอกาสแก้ตัวเยอะ ครับไม่ต้องไปตื่นเต้นครับ
Super tackle, and they've won possession.
อ่ะได้มาฮาคิมิฮาคิมิฮาคิมิโอ้โห เสียไปอีก
Real defensive commitment there.
โดนสวนด้วยลูกนี้ มาที่มาอีกแล้วสเกเลียมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหฮาคิมิออกมาช่วยครับเพราะว่าฮา
Might be able to get in behind the defence. Wonderful challenge and a throw-in coming up.
คิมิอยู่ไหน ไม่รู้ครับเมื่อกี้ โฟฟาน่าโฟฟาน่าแทงมายังก็เอาหลุดแล้วคอร์สอีกแล้วคลอสเข้ามา
Davies, not the best clearance.
โดดแล้วหลังผมโดดแล้ว มีสวนกับลูกนี้ไปที่คาริมเบนเซม่ามาที่เลเวเลอาแทงมาลูกนี้ก็ไม่ไหวนะเอายังได้ลูกมั่วมาชกเอามั่วมาได้ครับคาริมเบนเซม่าโอ้
Benzema. He's in with a chance.
โห
It's in the net thanks to Karim Benzema.
เหมือนจะไม่ทันแล้วจังหวะนี้แบบ เหมือนจะมั่วเข้ามาแล้ว แตะลูกนี้โอ้โห
Well, just look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going.
ได้ มาเฉยได้ แบบงงๆครับลูก
Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
นี้เหมือนจะไม่ทันแต่แตะไปแตะมา ก็ได้จบสกอร์เฉยครับ ได้ประตูครับ
And it's level again here. Both sets of fans being put through something of an emotional mangle.
อ่ะค รึ่งแรกก็ยังอยู่ในเส้นทางครับสองประตู ต่อสอง เดี๋ยวหวานครึ่ง หลังนะ
A chance then for the respective managers to... So the two teams have switched around and the second half is underway.
ไปกัน ต่อครับ คาเซมิโร่ออกมาที่ฟิมปรง หนึ่งสองกับเอฟแบก แทงมาเลยลูกนี้ ลูกนี้แทง มาอ่า
And the pass was just that little bit off.
ได้เป็นลูกทุ่มของผม ครับ
Nearly found its target.
เตโอทุ่มเร็วมาที่จูด
Having won the ball back, they might be able to profit.
เอา โดนฉกกับลูกนี้อันตรายแล้ว ครับ เรียบร้อยไหมลูกนี้ โอ้โห ยังได้ครับ บารินี่ยังช่วยไว้ได้ครับ ตัวแบกหลังของผมเลย มานะครับราฟาเอลเลอาเฟไปหนึ่งแล้วก็สับไหมสับแล้วก็โอ้หลุดแล้วราฟาเอลเลอาไปไปไปคอสดิคอสดิคอสมงบ้างเขามงเรามงบ้างดิคลอเข้าไปแล้วก็มงไหมโอ้โหไม่ได้ครับ
Rafael Leao. Individual brilliance. Still not clear.
เปิดไม่เป็นครับ อ่ะเอาได้บอลอยู่ครับอ่าครับ
Gullit.
แล้วก็ลุดกุลิตมาที่
Karim Benzema.
เฟกมาสวยเบนเซม่าโอ้
And Benzema!
โหลูกนี้
Well, what a stop that was.
โอ้โหมันไม่เข้าได้ไงครับ ยิง ยิงไปมุมไม่ดีเท่าไหร่ครับ โยนเข้ามาแล้วเป็น ใครมงครับอ่าแล้วเป็นลุดกุลิตเรียบร้อยครับลูกนี้ขึ้นนำอีกครั้งครับ
Oh, he couldn't outwit the keeper. And he gobbles up the second chance. Disappointment for the keeper.
โอ้โห
No wonder he's asking questions of his defence.
หม่งเน้นแบบนี้ก็ไม่ พลาดนะครับ ลูกหม่งนี่เซฟยากจริงๆ
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to an opponent.
ครับพี่ขึ้นนำอีกครั้ง ครับสามประตูต่อสองครับ
A bit unlucky, really.
ไปกันต่อครับ คาเซมิ โร่
And the ball is moving again.
โอ้โห
three two.
เตะออกไปเฉยครับ เราได้เป็นทุ่มครับตีโอนาเดสทุ่มออกมาที่ ราฟาเอลเลอา เลอาคนหา เพื่อนอยู่ครับ
Jude Bellingham.
แล้วก็มาถึงเบน
And Benzema at the hub of this attack.
เซม่าคืนมา ที่ราฟาเอลเลอาเบนเซ ม่าอยู่ไหนจะ
Let's see what he does next.
คอสแล้วจะคอสแล้วเบนเซม่าไปดิ
But it fizzles out thanks to that piece of defending.
ไม่ มาเบนเซม่า เสียบอลไปครับลูกนี้เขาจะสวนจะย้อนสอนมาที่ โรดิโก โรดิโกไปแล้วยาวๆโรดิโกยาวๆดึง ไม่ทันดึงก็ไม่ติดครับดึงก็ไม่ได้ครับโอ้โหเจอเลนเช้งหนึ่ง
They go, they need to stop him.
สองโอ้โหเสียบครับ
And beating the defender.
โอ้เลน เช้งโอ้โหหลังหักหลังเด้ครับลูกนี้
This could be the equaliser. And it's in! A goal for Manchester United, who find themselves now level.
โอ้โหเขาเลนเช้งสาม สี่ทีครับโอ้โห เสียเลยครับ เสียคนเสียผู้เสีย
Well, here it is again.
คนเลยครับลูกนี้
He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
อ่ะ เจอสายเลนเช้งแล้วต้องกดเลนเช้งคืนหน่อยวะ
And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
ไม่ยอมยอมไม่ได้ ไปครับเบนเซม่าเลนเช้งหน่อยครับหนึ่งสองสาม
That's a top-class finish.
สี่
And level again here.
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
Must take the lead here. Had to come up with the ball, and did.
สิบ เอ็ด สิบสองสิบสองดอกไปครับเบนเซ
Benzema!
ม่า
Oh, they've done it! They forged ahead,
นี่ครับคาริม
and it might be the goal that gives them victory.
เบนเซม่า เลนเชงมาเลนเชงกลับไม่โกง ครับ
Well, here's the replay.
โอ้โหลูกนี้
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace, and it's a great finish.
โอ้โหเลน เชงบรรลือ โลก
He holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net.
โอ้ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับกด
It's a marvellous goal.
เลนเชงกันอย่างเดียวครับไม่ต้องกดวิ่งกดอะไร
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
แล้วครับโอ้โหสี่ ประตูต่อสามคาริม เบนเซม่าเอาให้ครับ โยนเข้ามาแล้วก็มาดินี่สกัดได้ครับแล้วก็ เคลียร์ครับโอ้โห
Maldini doing his job defensively.
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมแล้วก็เอาโอ
Well, it smacks into the gloves of the goalkeeper.
เคเข้ามือ ครับอ่า เอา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 
Ball from the keeper, and they'll come again.
เอาเอา จ่ายบอลให้เขายิงโอ้
Oh, a save of the highest order.
โหเกือบ ครับโดนลูกเตะมุมไหม เนี่ยนาทีบาปชอบโดนนาทีบาปด้วย
Well, he got his angles absolutely right. What a good save that is.
โย นเข้ามาแล้วก็ใครอยู่
Well, this late corner could represent their last dramatic
ไหนอยู่ไหนเอ อเรียบร้อยครับโอเค
It is a victory for the home team.
ก็ แล้วก็ตีไปสาม
No complaints from the fans here.
Yes, Derek. Well, it could have gone either way, couldn't it?
นี่นะก็ประมาณนี้คาริมเบนเซ
So competitive for much of the game, but they kept pushing, kept believing, and probably deserved the winner in the end.
ม่าก็ ผมว่าเล่นได้ แต่ก็ถือว่าจะแบก ได้แบกแบบสุดๆไหมก็
A great result.
ไม่ขนาดนั้นนะ มันเสียที่ speed กับ work rate เนี่ยผมไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ส่วน speed ก็พอวิ่งได้ระยะยาววิ่งได้ แต่ speed ต้น sprint ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้สำหรับเบนเซม่าผมให้ก็ สัก แปดจุดห้า แล้วกัน สำหรับเติมพาร์ทก็ต้องมีอ่ะ มีไว้เล่นในทีมอ่ะแม่งการ์ดสวยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ